สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง streetmetal นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์เราก็มาอยู่กันที่งาน racingmania อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่มาจัดกันที่บุรีรัมย์ในปีนี้นะครับ วันนี้กิจกรรมคร่าวๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วจะมีการโชว์ แล้วก็มีบูธ after market ที่นำสินค้ามาโชว์ทางด้านนู้นนะครับ ก็จะมีพวก Cosmic ECU Shop PSP Lenso Yokohama อะไรประมาณนั้นนะครับคร่าวๆ แล้วก็เบรกเนสเตอร์ที่มาออกบูธโชว์สินค้าของพวกเขานะครับ ที่สามารถเป็นอของตกแต่งให้กับกระบะ Toyota Hilux Revo นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีการแข่งขัน Big Ten เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงโซนด้านนู้นนะครับ ก็จะมีรถที่มาโชว์กับเราในทุกๆ ครั้งอย่างเช่นยักษ์ Edition นะครับ แล้วก็ของทาง PSP เอง T-Rex อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Premium Sing นะครับ ตรงนู้นก็จะมี Car Decoration นะครับ ที่จะรวมเหล่าสาวกคนที่ชอบกระบะ Toyota Hilux Revo นะครับ มาจอดโชว์กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันว่ามีรถกระบะ Hilux Revo แต่งสวยๆกันสักกี่คันนะครับ ก็เหมือนเดิมเรามาพาเพื่อนๆชมทางบ้านนะครับ แต่งกระบะ Toyota Hilux Revo กัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ผมชื่อนายวัชระกาเผือกนะครับผมชื่อเล่นชื่อวัดครับผม
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากสมุทรปราการครับผม
โอ้โห มาไกลเลย
ใช่พี่
กระบะ Revo คันนี้เราใช้มานานขนาดไหนแล้วครับ
3 ปีแล้วครับ
ใช้มา 3 ปีแล้ว
ใช่พี่
ทำไมถึงเลือกแต่ง Revo ครับ
เป็นคนเล่น toyota มาตั้งแต่รุ่นเก่าอยู่แล้วอะพี่
อ๋อ
ใช่
ตอนแรกที่ว่าขับเข้ามาคือเด่นตรงที่ว่าเราใช้ล้อสไตล์แบบเหมือนพวกรถยนต์ก็ใช้เนาะใช้บัดดี้ขับทำไมถึงเลือกลายนี้ครับ
ใช่ แฟนเป็นคนเลือกให้ครับผม
อ๋อแฟนคนเลือกให้เหรอครับ
ใช่แฟนชอบลายนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่พี่
ก็วิ่ง drag เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยดูจาก
ใช่ครับผมวิ่ง
ร่องรอยยางแล้วนี่ไปวิ่งที่ไหนมาครับเนี่ย
drag ด้วย ไปซ้อมเมื่อ2 วันที่แล้วมาครับที่บีเลส
อ๋อไปซ้อมมา
ใช่ครับผม
นี่นะครับก็ใส่เป็น P1 นะเป็นบัดดี้ขับ แล้วก็ฝากระโปรงกับพวกแก้มพวกประตูอะไรก็คาร์บอน
ครับผม
ภายนอกคือทำประมาณนี้
ครับผม
ขอดูห้องเครื่องหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
คันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ modify ไล่ข้างเล็กๆน้อยๆหลักๆปกตินี่เน้นโชว์หรือเน้นไปแข่งมากกว่ากันครับ
ใช่ครับผม ใช้งานครับใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า
อ๋อ
แข่งก็มีบ้าง
แล้วสเต็ปอันนี้โทโบใช้อะไรครับ
ใช้เป็นเทอร์โบ F5 ของเฟกครับผม
นี้เวลาเราลงแข่งเราลงรุ่นอะไรอะ
ลงรุ่น F5 ครับ
ลง F5 แล้วอย่างวันนี้ก็ลงเหมือนกันปะ
ไม่ลงครับไม่เกินปาก50 มิล
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือคันนี้เน้นแบบว่าภายนอกแต่งนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาเน้นพวกเครื่องเอาเพราะว่าก็เป็นรถใช้งานเนาะ
ใช่พี่
แล้วก็เซียนในสนามบางครั้งบางครา
ครับผมประมาณนั้น
โอเคครับทีนี้เป็นไงครับกระบะ Hilux Revo ทำแรงๆแบบนี้ยากไหม
ไม่ยากนะพี่ของเล่นมันเยอะมากเลยตอนนี้ ใช่สกิดนิดเดียวก็300ม้าขึ้นแล้วอะทุกคันเลยใช่
อ๋อทำนิดๆหน่อยๆ
ใช่พี่
แล้วอย่างนี้เรามีทำกล่องมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มี remap ครับผม
มี remap อย่างเดียว
แล้วก็มีกล่องพ่วงด้วย
คันนี้กี่ม้าครับ
ขึ้น dyno ล่าสุดมันอยู่380ม้าครับผม
โอ้ ก็ทำแค่แบบไล่ข้างเลยนิดๆหน่อยๆเองนะ
ใช่หัวฉีดปั๊มอะไรพวกนี้ครับ
ก็300 กว่าม้า
ใช่พี่
โอเคไงขอบคุณมากนะคร
ครับผมสัวัสดีครับ
บ โห สีสวยมาก นี่นะครับเราอยู่กับเจ้าของสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ผมบังคูอะไหล่แต่งครับผม
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
นครนายกครับผม
โอ้ ไม่มีคันไหนอยู่แถวๆนี้เลยนี่มาไกลเลยเนี่ย
<laughs> ไกลครับผม
มันคือสีอะไรอะพี่โหนี่
อันนี้มันเป็นสีของ PNK กลาดครับผมเป็นสีน้ำเงินวิบวับเขาเรียกนะครับ
โหดูเกรดเบอร์เริ่มเลยอะ
ใช่ฮะ ครับ
โห ก็คือจะเป็นสีเหมือนมันโค้ดของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
กระบะหลายๆคันนี่สีต้องแบบว่าอลังการงานสร้างอะเนี่ย
ใช่ฮะ <laughs> ครับผม
มุกต้องเยอะๆหน่อย ทำไมถึงเลือกกระบะ Hilux Revo ครับพี่
ณตอนที่ผมออกเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวปี 2015 ครับผมก็เลยแรกเริ่มเลยว่าไม่ต้องการเหมือนใคร
อืม
ก็เลยเอารีโวมาเลยแต่ตอนนี้กลายเป็นกระแสไปเลยใช่ครับ
อืม อ๋อแต่ตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าไปแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ก็เปลี่ยนหน้าเป็นตัว
อัน GR เลยครับผมใช่ฮะ
GR เลยนะครับก็แสดงว่าเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งผมแปลงหน้ามาประมาณ5หน้าแล้วอันนี้5หน้าที่5ใช่ฮะ
อ๋อหลาย step แล้ว
<laughs> หลายเยอะมากครับก็เลยอัปเดตให้มันใหม่อยู่ตลอดเวลา
ภายนอกมีทำอะไรบ้างครับพี่
ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยครับผมก็คือเปลี่ยนโป่งทั้งหมดเลยครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม
ใช่ครับอัพหน้าใหม่อัพท้ายใหม่
อืม
ครับผมทำสีล้อก็เป็น D1 ปกติครับ D1 SF
อ่าฮะ
ครับผมหน้า8ครึ่งหลัง9ครึ่ง
อ๋ออ๋อนี่โป่งมันจะใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็บู๊มาเหมือนกันนะไปซ้อมมาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ครับผม
ไปซ้อมมาว่าเมื่อวานเหรอหรือว่า
<laughs> ใช่ ใช่ครับเมื่อวานวันนี้ด้วยครับผม
โหดูยังแบบแผลยังสดๆร้อนๆอยู่เลยอะ เพิ่งไป
<laughs>
วิ่งมานะครับแล้วก็มีด้านหลัง
ครับผม
อันนี้มันเป็นสีหรือว่าอะไรอะครับพี่
อันนี้เป็นงานของพี่กิตครับพี่กิตเขาจัดให้
อ๋อ
<laughs> ใช่ฮะ ยังเลอะอยู่เลยไม่ได้เช็ด
มันจะเป็นออกด้านๆใช่ไหม
<laughs> ครับผมใช่ครับ
อ๋อนี่ของกิจเรซซิ่งเนาะ
จากตัวกระจกมือหมุนผมอัปเดตใหม่ทั้งหมดครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนไฟฟ้าอัพคอนโซลพวงมาลัยทั้งหมดเลยครับ
อ๋อสุดท้ายก็คือมานั่งเปลี่ยนเป็นตัว ที่เรียกว่าเหมือนตัวท็อปไปหมดแล้ว
ตัวท็อปครับผมใช่ครับ
นี่ก็มีเบาะนะครับแล้วก็มีถังนอตอยู่ด้านหลัง
ใช่ฮะ
ขอดู step เครื่องหน่อยนะครับคันนี้
<laughs> ได้ครับ
ดูทรงแล้วก็คือเอาไว้ใช้วิ่งในสนามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นไง เดี๋ยวนี้ก็ต้องมี paint ตรงนี้เนาะ นี่ครับห้องเครื่องก็เก็บโล่งแล้วแล้วก็ modify อะไรบ้างครับสำหรับเครื่องยนต์
ครับผม ก็คือมีไล่ข้างครับผมคันนี้มีไล่ข้างก็มีเทอร์โบหัวฉีดปั๊ม
ครับ อือฮึ
คลัตช์อะไรเงี้ยครับผมใช่สเต็ปไล่ข้าง
อือฮึ
ครับผมจะเป็นเทอร์โบ F55 ครับผม
อ๋อ
ครับ
ก็เป็น step ที่ส่วนใหญ่ Revo เขาก็จะเลือกทำกันประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วแรงม้าที่ได้มันจะประมาณคร่าวๆเท่าไหร่ครับ step
ก่อนจูนล่าสุดมันอยู่ประมาณ350ครับแต่ตอนนี้น่าจะเกิน
น่าจะเกินแล้ว
ครับผมใช่ครับยังไม่ได้ test แรงม้าล่าสุดครับผม
โอ้โห Revo ทำนิดๆหน่อยๆก็300กว่าเกือบ 400 สบายๆแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสำหรับแนวทางในการแต่งกระบะ Hilux Revo ครับ
ครับ ผม ได้ครับผมครับ
วันนี้หลักๆเราเหมือนเดิมเราจะพาเพื่อนๆชมคนที่รักในกระบะ Hilux Revo แต่งกันนะครับเราจะพาไปดูว่าเขาแต่งอะไรกันบ้างส่วนใหญ่ก็จะแปลงหน้ากันเป็นตัว GR กันซะเยอะแล้วนะครับเครื่องส่วนใหญ่จะ step แบบไล่ข้างกันซะเยอะนะครับสำหรับรถที่ใช้งานในการแข่งด้วยแล้วก็วิ่งใช้งานด้วยอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้คร่าวๆรถก็น่าจะมี50คันเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นโซนรถนะครับที่มากับเราเกือบทุกที่เลยก็ว่าได้นะครับอันนี้เป็นลำใหม่ล่าสุดที่เราไปสัมภาษณ์พี่ดุ๊กเนาะตอนงานที่ผ่านมานะครับชลบุรี drag ก็คือเจ้ายักษ์ Edition นั่นเองเราให้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับกับความสวยงาม อันนี้ก็ T-Rex นะครับจาก PSP แล้วก็ All Black จาก PSP นะครับ พรีเมียมซิ่งนี่น่าจะเพิ่งทำสีใหม่มา ปกติเป็นสีขาวอันนี้ทำเป็นสีเทามานะครับดุและดิบก็อย่างที่บอกว่า Revo กับลิ้นของทาง PSP เนี่ยผมชอบมากๆกระบะปกติเมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีคนใส่ลิ้นกันใช่ไหมครับแต่ทาง PSP เราได้ทำลิ้นมาให้มันดูแบบ รับขึ้นมันจะมีความเป็นแบบว่า รถสปอร์ตมากขึ้นนะเหมือนรถเก๋งนะครับที่แบบต้องมีลิ้นหน้าหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องของทางพรีเมียมซิ่งเขาก็ โชว์ผลงานเก็บโล่งสวยๆนะครับจากฝั่งมอเตอร์สปอร์ตนะครับ GR Motorsport ก็เอารถแข่งกับซูเปอร์ใหม่มาจอดโชว์กัน เข้ามาหลบร้อนกันในโซนด้านในนะครับตอนนี้เรารถแข่งจากอู่ต่างๆนะครับ Big Ten มาจอดโชว์กันอยู่ด้านใน แล้วก็จะมีบูธ after market ต่างๆนะครับ ที่เอาสินค้าเกี่ยวกับการตกแต่งกระบะ Toyota Hilux Revo มาที่นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรถของศูนย์ต่างๆนะครับ Toyota นางรอง Toyota พนมรุ้งมา จอดโชว์ให้เผื่อลูกค้ามาจับจองมีโปรโมชั่นพิเศษเลย นี่ก็เป็นตัว GR เนาะ นี่จะเป็นแนวเดิมๆ แต่แอบแต่งมาจากโรงงาน นี่มีชุดแต่งในฟอร์มูล่าอะไรนะครับ คันนี้เราเห็นมาหลายสนามแล้วแหละ เพราะว่าเขาก็เป็นคนสไลด์มาให้รถมาจากทางพี่นัท STM นะครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
บัสสไลด์ออนหนองบัวลำพูครับพี่
อ๋อ คือคันนี้ เป็นของทางบาสสไลด์ออนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่คือเหมือนสไลด์หลักให้กับทางพี่นัท STM หรือว่า
STM ใช่ครับ
นี่เป็นสีเดียวกันกับรถแข่งเลยปะ
ใช่ครับสีเดียวกันครับพี่
เวลามานี่เด่นกับใครเพื่อนเลย แล้วทำไมมันถึงรู้สึกมันเตี้ยอย่างนั้นนะครับ
<laughs>
มัน
ช่วงล่างเป็นถุงลมครับพี่
อ๋อเป็นถุงลมเหรอ
ใช่ครับระบบถุงลมครับ
แล้วจริงๆปกติสไลด์แบบที่เอากระบะมาทำมันเป็นถุงลมบ้างหรือไม่ใช่
ก็มีถุงลมบ้างก็เป็นแหนบบ้างพี่แล้วแต่สังกัดแล้วแต่ที่เขาจะทำกันครับ
คือมันสามารถยกสูงได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วเป็นถุงลมมันดีกว่ากันยังไงอะครับ
ก็ถ้าเป็นถุงลมก็ ยังไงอะพี่
สวยงาม
ก็เหมือนใช่สวยงามเหมือนรถบัสอะเวลามันวิ่ง มันจะไปเฉพาะตัวรถแต่ช่วงล่างไม่ไปด้วย
อืม อ๋อ
ครับ
จะขับแล้วสบายกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันนิ่มกว่าครับพี่
อ๋อ แล้วมันดูหมอบมากแล้วถุงลมเรามีเฉพาะด้านหลังป่ะครับ หรือว่า
ใช่ครับถุงลมจะมีเฉพาะด้านหลังครับ
และการที่เราจะทำเป็นรถสไลด์แบบนี้มันต้องทำอะไรบ้างอะครับ
หลักๆก็มีทำถาดช่วงล่างครับพี่
ช่วงล่างนี่คือเราก็ต้องเปลี่ยนเพลาเลยถูกไหม
ใช่ครับเปลี่ยนเพลาเป็นเพลาลอยครับ
อ๋อ นี่เพราะมันต้องใช้เหมือนเป็นเพลาใหญ่แล้วเนาะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นเพลานอกพี่เพลาสี่เหลี่ยม
อ่าฮะอ๋อโหแต่ล้อดูดิเงาวับเลย คือเราก็ต้องแบบเอาล้ออะไรไปชุบอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถุงลม
แล้วผมปรับขึ้นให้ดูก็ได้
มันอยู่ด้าน ลองเอาขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อยากเห็นเหมือนกันว่ามันขึ้นเป็นแบบไหน เพราะปกติเราจะเห็นแบบเขาเสริมแหนบไปเฉยแต่ครั้งนี้มัน มาหมอบมาเลยอะ มันจะยกได้ทีละนิดๆประมาณนี้
ใช่ครับจะขึ้นเรื่อยๆครับ เวลาเราบรรทุกเราค่อยเติมลมเข้าอ่ะพี่
อ๋อ อ๋อ นี่ไงหมอบลง เฮ้ยเจ๋งดีอะ เท่ดีนะครับ พอเห็นเวลาสไลด์รถแข่งมาแล้วแบบบางทีมาโหทำไมมัน หมอบอย่างนี้แล้วพอสีเดียวกับรถแข่งก็กลายเป็นเด่นไปเลยแล้วอย่างนี้เวลาเราเป็นรถสไลด์เราต้องทำเครื่องยนต์ด้วยไหม
ใช่ครับพี่ ทำครับตัวนี้
ขอดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับพี่
อ๋อมีแอบทำเหมือนกัน
ครับตัวนี้มี เทอร์โบอินเตอร์หัวฉีด
อือฮึ
มาหมดเลยพี่ทุกอย่างเลย
คือถ้าเดิมๆมาจริงๆถ้าแบบแบกหนักๆมันไปไหวไหมครับ
ก็ไหวนะพี่แต่เวลาเรารถหนักเราจะเค้นเหยียบส่งแซงเงี้ย
อืม
ถ้าเราทำมามันจะได้ไวกว่า
อ๋อ
แล้วเวลาเราด่วนด่วนอย่างเงี้ยมันก็ด่วนได้
อ่า
อย่างเมื่อวานนี่มาจากอุดรนี่ ด่วน4 ชั่วโมงมาบุรีรัมย์พี่
<laughs> เพราะเราต้องแบกรถแข่งมาด้วยใช่ไหม
ใช่เบียดรถแข่งมาด้วยพี่
อ๋อเออนะครับเดี๋ยวนี้ผมเห็นหลายคันมากแล้วที่แบบว่าเอา Revo มาเป็นเขาเรียกว่าสไลด์ขอบคุณมากเจ๋งดีเท่ดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องไม่พลาดหาแนวแปลกๆนะครับโดยเฉพาะแบบรถสไลด์ประมาณนี้เพราะว่าเผื่อคนที่นอกจากอยากจะแต่งรถสวยๆแล้วก็สามารถเอาไปรับงานทำมาหากินได้นะครับจากที่คุยเมื่อสักครู่ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมก็ถึงใช้ถุงลมคือถุงลมอาจจะแตกต่างกันแหนบตรงที่ว่า แหนบเนี่ยจะบรรทุกได้เยอะก็จริงแต่ว่าจะกระด้างกว่านะครับพอเป็นถุงลมมันก็จะแบบว่าสบายๆขับเราไม่เหนื่อยมากนั่นเองก็เป็นโซน Car Decoration Parking นะครับตอนนี้เขามีประชุมนักแข่งกันอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวมีรุ่นแข่งขันกันนะครับในวันนี้หลายๆคันที่มาในวันนี้ก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใส่ล้ออย่างเดียวนะครับอาจจะมีท่อมีโช้คอะไรสักนิดนึงนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ถ้า step แบบว่าใช้งานก็จะแบบไล่ข้างกันจะเยอะนะครับหรือว่าแบบจะแค่ใส่กล่องอะไรก็โอเคละ สีหวานแหววเชียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อก๊อฟครับผม
มาจากที่ไหนเนี่ย
อุดรครับผม
อ๋อมาไม่ไกลมาก
ครับ
นี่นะครับเป็น Revo จากอุดรธานีทำไมถึงเลือก Toyota Hilux Revo ในการแต่งครับ
มันก็สวยดูดีอะครับ
อ่ะฮะแล้วใช้คันนี้มานานยัง
ประมาณ5 ปีครับ
อ๋อ ของเรานี่ดูแล้วน่าจะชุดใหญ่แล้วก็เครื่องก็น่าจะทำไว้แข่งพอสมควรเหมือนกันป่ะ
ครับ
ทำอะไรไปบ้างครับสำหรับเครื่องยนต์
ก็ไล่ข้างครับผม แต่ว่ายังไม่ครบเท่าไหร่ครับ
อ่ะฮะ อ๋อแต่ว่าก็เก็บโล่งเก็บอะไรพวกนี้
ครับผม สวยงามด้วยครับ
แล้วก็แข่งด้วยถูกไหม
ครับผม
อ๋ออันนี้ไล่ข้างเดี๋ยวแล้วเทอร์โบใช้อะไรครับ
3,000 ปากซีซี
อ๋อเป็นหนึ่งเทอร์โบ3 บานปาก44เนาะแต่นี่เก็บโล่งแล้ว
ครับ
เราดูสีดิครับ <laughs> เป็นสี เราผสมเองหรือว่ายังไงอะครับ
ครับทำเองครับผมรถพี่ชายครับ
อ๋อเป็นรถพี่ชาย
แล้วก็เปิดร้านด้วยก็ทำเองด้วยครับ
เปิดร้านนี่คือเป็นร้านทำสีหรือร้านอะไรครับ
เป็นร้านแต่งทั่วไปอะครับ
อ๋อก็คือขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งอยู่ที่
ใช่ครับ อุดร
อุดร
ครับผม
วันนี้เดี๋ยวก็ รอวิ่งในช่วงเย็นๆเนาะ
ครับจะได้รู้เวลาด้วย
โอ้แต่ ยังไม่รู้เวลาด้วยยังไม่เคยอะไรเลย
ครับผม
นี่นะครับ สเต็ปเบาๆเน้นโชว์สวยงามเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนสีกันแล้วแต่ความชอบแล้วโอเคไงขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้ได้พาเพื่อนๆชมคร่าวๆแล้วนะครับกระบะจาก Toyota Hilux Revo ที่เพื่อนๆทางบ้านที่ตอนนี้มาจากหลากหลายสายเลยเนาะไม่ใช่ว่ามาจากภาคอีสานอย่างเดียวส่วนใหญ่ก็มาจากนครนายกสมุทรปราการอะไรด้วยนะครับมาร่วมสนุกกันในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางการตกแต่งให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวกิจกรรมต่อไป เห็นตอนนี้พวก Big Ten เตรียมรถนะครับน่าจะมาซ้อมกันแล้ว
ไปครับ
ทำอะไรครับผม
เห็นผู้ชายอ้วนๆคนนู้นไม่รู้ใครครับคุณนะ
อ๋อ คุณเร็วๆอะไรทักอย่างป่ะครับ
เดินเดินไปเรื่อยเขาไม่รู้ว่าผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเดินไปดูครับ
SuperRevo ที่จะทำการแข่งขันของเราในวันนี้นะครับตอนนี้มาอยู่8คันนะครับ กำลังไล่เรียงกันเลย นี่น่าจะชั่งน้ำหนักกัน เริ่มต้นจากเนี่ยครับช่างก้าชลบุรีช่างเบิร์ดหลักห้าพี่เอโทโบ ไทยจิตดีเซลนาจิตแล้วก็ช่างแจ็คบางยาแพรกพี่นัท STM จ็อบมนตรีดีเซลก็มานะครับแล้วก็บอลบุ๊บ อีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งมาถึงเลยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับชื่อหมูครับผมมาจากอู่รนาการช่างครับ
อ๋อมาจากขอนแก่น
ใช่ครับ
นี่ก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้มากนะครับวันนี้เรามาดูสำนักจากภาคอีสานกันบ้างนะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างโอ้โหชุดใหญ่นะน่าดูเลย
คันนี้ก็ทำรอบข้างครับพี่
คือคันนี้จริงๆแล้วเน้นไว้แข่งหรือว่าเอาไว้โชว์ครับ
เน้นไว้โชว์ครับ
ที่อู่รอนานการช่างนี่เน้นทำรถแข่งหรือว่าเป็นรถโชว์ครับ
โชว์เป็นหลักครับ
โชว์เป็นหลัก
ครับแต่ก็ทำซิ่งทำแรงอยู่
ของแต่งเยอะไหมช่วงนี้
ของแต่งช่วงนี้เยอะแล้วครับไม่เหมือนยุคแรกๆครับ
อ๋อ
ยุคแรกๆหาอะไรไม่มีเลยครับสร้างเองอย่างเดียวเลย
ยุคแรกๆชิ้นไหนที่เราต้องสร้างเองบ้างอ่ะส่วนใหญ่
พวกคอน้ำพวกนี้แหละพี่คอน้ำพวกหูพวกนี้ครับต่างๆกันครับ
อ๋อ ไอ้พวกนี้คือเมื่อก่อนมันไม่มีของแต่งถูกไหม
พวก ใช่ครับพวกท่อร่วมอย่างเงี้ยยังไม่มีของแต่งครับยังใช้ของเดิมสร้างเขาอยู่
อ๋อแต่ตอนนี้สบายหมดแล้ว
ใช่ครับ
คือถ้าคนมาเล่น Revo ในยุคหลังๆเนี่ยสบายของแต่งมี
ครับใช่ครับ
เมื่อก่อนเราต้องมานั่งลองเอง custom กันเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าน้ำเราก็ตีขึ้นใหม่หมดเลย
ใช่ครับนี่คือสร้างใหม่หมดครับ สร้างจุดยึดใหม่ทุกอย่างย้ายทุกตำแหน่ง
เพราะปกติเขาก็จะมีคานมีอะไรใช่ไหมครับ
ครับเราถอดคานเลยก็ทำให้มันเหมือนแบบดู feel เหมือนรถแข่งครับพี่
เทอร์โบใช้เทอร์โบอะไรครับนี่
มันจะเป็น06ครับแต่ว่าหมก F5
อ๋อ
เป็นเทอร์โบหมก
ที่เหลือแล้วก็แบบเก็บรายละเอียดนะครับแล้วสำหรับภายนอกคันนี้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ทั่วไปครับพี่มีคาร์บอนนะพวกประตู ครับจัดทรงล้อยางพวกนี้แหละครับ
แล้วก็เบรกเอเลดเนาะ
ครับ
ล้อก็ B1 SF สีนี่เป็นฟ้าเราผสมเองหรือว่ายังไงครับ
ก็เป็นอู่สีที่ร้านนะครับมีอู่สีทำอยู่ ก็สีผสมที่ร้านเลย
อ๋อนี่นอกจากทำเครื่องแล้วทำสีด้วยเหรอ
ใช่ครับทำสีที่ร้านหมดเลย
ก็เกือบ one stop service เหมือนกันเนาะ
ครับผม
step นี้แรงม้าอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อะครับ
คันนี้มันผมใช้ boost 70 ปอนด์นะครับ
อ่ะฮะ
ม้าไม่มั่นใจไม่ได้ขึ้นนานแล้วแต่ว่ารถก็ดึงแรงพอสมควรครับ
อ๋อคือไม่เราก็ไม่ได้เน้นที่จะไปแข่งอะไรแล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องแรงม้า
ใช่ใช่ครับใช่ครับไว้ขับสนุกครับหลังถนนพวกนี้ครับ
อ๋อ นี่นะครับก็เป็นสำนักแต่งที่อยู่จาก
ครับ ภายในก็
ขอนแก่นแล้วก็บอกแล้วตอนนี้ของแต่งมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ให้ดูภายใน มีอีกคันหนึ่งจากสำนักรอนานการช่างนะครับ คันนี้คอนเซปต์เป็นยังไงบ้างอันนี้เหมือนจะออกแนวเป็นกึ่งบ้านมากกว่าคันโน้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับคันนี้ไม่ได้เจาะจงห้องเครื่องเยอะเท่าไหร่
อ่าฮะ
ก็ทำเป็นแบบดูสวยงามมีอะไรดูมีของ
ดูเหมือนแบบว่ารถถนนทั่วไปที่สามารถแต่งตามได้
ได้ใช่ครับ
นี่นะครับแล้วเราก็ไม่ต้องถามแล้วแหละเพราะเขาเป็นอู่สีเองนะเขาก็อยากจะผสมเขียว
<laughs> ได้ครับได้ทุกสีอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันคร่าวๆสมัยก่อนจุดอ่อนของเขาเป็นคืออะไรนะครับ
ยุคก่อนๆนี่ก็พวกเทอร์โบหัวฉีดไม่ครับพี่ชอบมีปัญหาจูนเยอะทำเบิ้ลตัดไม่ได้ไฟโชว์นี่ครับ
แต่เราทำมานานตอนนี้ก็คือสบายแล้ว
ครับได้ครับ
เราแก้ปัญหาได้หมดแล้วเนาะ
ครับผม
ทีนี้เลเวลจะแรงก็ไม่ยาก
ไม่ยากครับไม่ยาก
ของแต่งภายนอกก็โหตอนนี้เหลือเฟือ
ใช่ครับ
มีให้เลือกสรรนะครับ นี่ อันนี้ก็ผสมเองอันนี้เราใช้หน้าเปลี่ยนเป็นหน้าอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นล็อกโคครับ
อ๋อ เปลี่ยนเป็นหน้าโลโก้แล้วนะครับก็มีคาร์บอนแล้วก็ล้อ
คาร์บอนใช่ครับ ล้อ
นะครับโอเค ยังไงขอบคุณมากนะครับก็ติดตามรอนานการช่างได้ตาม
ครับ
Facebook กันนะ
ครับได้ตาม Facebook เลยครับผม
โอเคขอบคุณมากนะคร
ครับคัรับครับ
บ เริ่มทยอยกันมานะครับเมื่อกี้ได้พูดคุยกับสำนักจากทางขอนแก่นตอนนี้มีของแต่งจาก Revo มากมายนะครับสมัยก่อนอาจจะแบบว่าแต่งกันยากเพราะว่าไม่มีสำนักที่ทำของออกมาต้องมานั่งแปลงหรือ custom กันเอาเองนะครับแต่ในขณะนี้ของแต่งไม่ว่าจะห้องเครื่องภายนอกมีให้เลือกสรรแบบครบทีเดียวนะครับก็คือสามารถที่จะเลือก Revo มาตกแต่งกันได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแรงง่ายเดี๋ยวนี้ผมเห็นไล่ข้างในหลายๆคันที่เราทำถามกันนะครับไล่ข้าง remap ก็อยู่300 กว่าๆแล้วก็สามารถไปวิ่งในสนามได้ด้วยแล้วก็ออกมาโชว์สวยๆงามๆได้นะครับหลายคันก็เก็บโล่งให้เราได้เห็นกันส่วน หน้าก็น่าจะเหมือนกับรุ่นอื่นๆเนาะเห็นที่เราคุยกันส่วนใหญ่ก็ปี 2015 อย่างเงี้ยแล้วสามารถ face off เป็นหน้าตัวใหม่ๆอยากจะเป็น GR ก็ได้อยากจะเป็น Rocco ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ คันไหนชอบแบบไหนมากกว่า จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมพาเลทเราไปไลฟ์สดในช่วงขบวนแล้วก็ไปนั่งกับ ยักษ์ Edition นะครับโดยพี่ดุ๊กแล้วเราก็เพิ่งลงมาก็เลยมาถ่ายคลิปกันต่อนะครับก็จะมีช่วงที่เราไลฟ์สดกันไปด้วย ก็วันนี้อากาศดีมากๆนะครับ พอตกกลางคืนนี่เย็นสบายแล้วก็ได้ชมรถกระบะ Hilux Revo สวยๆนะครับที่พาเลทกันอย่างงามในสนามช้างนั่นเองต่อจากกิจกรรมพาเลทนะครับต่อไปนี้น่าจะเป็นการแข่งขันแล้วเดี๋ยวน่าจะพวก Big Ten นะครับจะวิ่งกันแล้วเดี๋ยวก็จะมีรุ่นอื่นด้วยรู้สึกวันนี้น่าจะมี free run fun drag แล้วก็มีแบ่งเป็นแบบปาก46 เทอร์โบ 3,000 อะไรประมาณนั้นนะครับ มาต่อกันช่วงการแข่งขันแล้วนะครับรุ่นแรกที่จะวิ่งกันจะเป็นรุ่น
ไม่ได้เลยหรือพูดกันง่ายๆนั่นคือมีโช้คคู่เดียวเท่านั้น นะครับ
Radial Turbo Standard นะครับ
อย่างเรเดียนครับเทคแวร์ต้องไม่ต่ำกว่า 200 นะครับไม่จำกัดหน้ากว้าง
รถน่าจะประมาณ 6 คัน มาทำการแข่งขันกันจริงๆก็เป็นรถบ้านก็คือจากกลุ่ม
ล้อหน้าเนี่ยห้ามเป็นล้อเดฟเลยครับ
car club ของเรานี่เองที่อยู่ด้านนอก
ล้อเดฟก็คือเป็นล้อเหมือนมอเตอร์ไซค์แหละนะครับเป็นประมาณนี้
นะครับมาทำการแข่งขันกันสนุกสนุกกันเดี๋ยวพาไปชมภาพบรรยากาศตอนแข่งกันดีกว่า
ไกลเหลือเกินตาก็ไม่ค่อยดี
วิ่งกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Turbo Standard แล้วเดี๋ยวก็น่าจะต่อกันด้วย Big Ten วันนี้อาจจะแข่งแบบเป็นจับเวลา ET นะครับผมใครจะได้เป็นผู้ชนะในวันนี้
พี่นัทถ้าเกียร์ยกมือหน่อย เฮ้ย 10.854 โอ้โหทรงสวยน้อง
ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ run แรกของ Big Ten วันนี้กฎการแข่งขันจะเปลี่ยนจากครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการแข่งขัน ET นะครับ จะวิ่งทั้งหมด 3 run ใครที่ได้เวลาดีที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้ไปนะครับ จะไม่มีการ battle ในครั้งนี้นะครับ เมื่อสักครู่คนที่ได้อันดับที่ 1 ก็คือเป็นช่างแจ็คบางยาแพรกนะครับ ได้เวลา 10.412 แถมทำลายสถิติจากพี่เอเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ รุ่นใหญ่เขาพักเบรกสักนิดนึงนะครับ ค่อยวิ่ง run ที่ 2 ต่อ อันนี้จะเป็นการวิ่งในรุ่นปาก 46 นะครับ จะดูซิว่ามีใครทำเวลาได้ดีกว่าช่างแจ็คบ้างนะครับ ในครั้งนี้ 10.4 รันที่ 2 นะครับ
โอ้โห ของจริงเว้ย
รันที่ 2 จบไปแล้วนะครับ พังกันกระจายเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องเกียร์แล้วก็เพลา run ที่ 3 น่าจะเหลือเป็นแค่ Big Three เท่านั้นช่างแจ็คที่ตอนนี้นำเป็นอันดับที่ 1เนี่ยน่าจะไม่วิ่งแล้ว เพราะว่าเวลาค่อนข้างขาดลอยนะครับ แต่เมื่อสักครู่นะครับพี่เอเทอร์โบขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 นะครับด้วยเวลา 10.5 ก็เดี๋ยวเรามาดูใน run ที่ 3 ว่าใครจะวิ่งกันเป็นยังไงบ้าง อันดับจะเป็นตามนี้หรือเปล่าต้องรอชมกันนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นเทอร์โบ 50 มิลนะครับ แล้วก็จะวิ่งรอบที่ 3 แล้วเดี๋ยวก็คงจะเป็น free run fun drag กันนะครับ
10.459ครับยังไงเดี๋ยวดูเช็คหน่อย
เมื่อกี้ก็วิ่ง run ที่ 3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ run ที่ 3 เนี่ยจะเหลือวิ่งกันแค่ 2 คัน ซึ่งจริงๆแล้วจะหาอันดับที่ 3 แต่สุดท้ายครับ นจิตเราไทยจิตเจริญดีเซลทำเวลาได้ 10.459 เวลาขึ้นออกมาเป็นอันดับที่ 2 นะครับแซงพี่เอโทโบไปครับตอนแรกพี่เอโทโบยืนพื้นเป็นอันดับที่ 2 แล้วไงแต่ว่าโดนแซงเมื่อสักครู่ก็จบไปนะครับอันดับที่ 1 ในสนามนี้เป็น ช่างแจ็คบางย่าแพรกนะครับ 10.412 แล้วก็อันดับที่ 2 เป็นไทยจิตเจริญดีเซลนะครับแล้วอันดับที่ 3 ก็เป็นพี่เอโทโบนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขัน Big Ten ในวันนี้นะครับหลังจากที่จบอันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Free Run Fun Drag แล้วนะครับก็คงจะไปเล่นแบบสนุกสนุกกันแต่ว่าเขาเรียกว่าได้เวลาจากการหาเลขท้ายนะครับใครที่เลขท้ายตามที่กรรมการกำหนดก็จะได้รับรางวัลกันไปในค่ำคืนนี้นะครับ
ของประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็น ECU Shop
มาตลอด
PSP Cosmic
จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ racingmania ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมันอากาศเย็นตอนนี้น่าจะมี 20 กว่าองศาเท่านั้นเองนะครับ Big Ten อาจจะปุ้งปั้งกันไปเยอะสักนิดนึงแต่ว่าผลอันดับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับได้เวลาเป็นสถิติใหม่ด้วยนะครับก็ต้องไปมันกันต่อใน Souped Up ปีหน้า แน่นอนแล้วครับหลายๆคันน่าจะต้องไปซุ่มซ้อมแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับให้มันดีเพื่อที่จะออกรบกันอีกรอบนึงถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆสำหรับชาว Toyota Hilux Revo นะครับก็เป็นไอเดียที่ผมเคยบอกพอมันมีงานแบบนี้มีรถที่ทำออกมาจากทั้ง PSP แล้วก็ ECU Shop ก็จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทางบ้านได้ตกแต่งกระบะ Toyota Hilux Revo กันนะครับก็ยังไงเดี๋ยววันนี้ผม streetmetal ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย